แฮกเกอร์ตี้สุดห้าวมั่นใจจะดับซุปเปอร์เล็กไม่เกินยก 4 สวัสดีครับแฟนมวยครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึง คู่ระหว่างซุปเปอร์เล็กกับโจนาธานแฮ็กเกอร์ตี้ที่จะมีคิวเจอกันแล้วในวันเสาร์นี้นะฮะ ในศึก ONE 168 ที่อเมริกา โดยทั้งคู่เนี่ยก็บินไปเก็บตัวที่อเมริกาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโจนาธานแฮ็กเกอร์ตี้ก็บินไปเก็บตัวตั้งแต่กลางเดือนสิงหาคมส่วนซุปเปอร์เล็กเพิ่งบินไปเมื่อวานนี้นะฮะ โดยแฮกเกอร์ตี้ก็ได้เผยว่าด้วยสภาพอากาศที่อเมริกาไม่เหมือนไทยเดินทางไปเก็บตัวที่อเมริการ่วมเดือนแล้วนะฮะเพื่อทำร่างกายให้คุ้นชินกับสภาพอากาศที่นั่นมากที่สุด และเจ้าตัวมั่นใจว่าไฟต์นี้จะน็อกซุปเปอร์เล็กไม่เกินยก 4 ได้แน่นอนนะครับ เพราะว่าแฮกเกอร์ตี้ก็ได้มั่นใจในสภาพร่างกายของเขาว่ามีดีฟิตเปรี๊ยะฟิตเต็มพิกัด และก็มั่นใจในฝีมือ มั่นใจในอาวุธของเขานะครับว่าก็หนักพอตัวนะครับ ก็หนักเอาเรื่องเหมือนกัน อาวุธที่เด็ดของแฮกเกอร์ตี้ก็คือหมัดนะครับ แฟนมวยว่าพลังกำปั้นของแฮกเกอร์ตี้จะล่อซุปเปอร์เล็กถึงน็อกหรือเปล่าครับ จะทำให้ซุปเปอร์เล็กเนี่ยกังวลไหมนะฮะโอ้โหเพราะว่าไฟต์นี้เนี่ยบอกเลยว่าแฮกเกอร์ตี้ไม่ได้มีดีแค่หมัดนะครับ ยังเสริมศอก เสริมแข้งเสริมเข่าด้วยนะฮะโอ้โหพิษสงรอบด้านนะครับ เป็นสิ่งที่ซุปเปอร์เล็กต้องระวังให้ดีนะครับอย่าประมาทโดยเด็ดขาดนะฮะซุปเปอร์เล็ก นอกจากจุดแข็งของแฮกเกอร์ตี้ก็คือหมัดนะฮะ เป็นนักมวยที่เข้าออกไวต่อยหมัดได้ดีต่อยหมัดได้แม่นแล้วก็หนักแฮกเกอร์ตี้เนี่ยก็มีจุดอ่อนด้วยนะฮะ อย่างที่เจ้ารถถังเคยพูดไว้นะครับว่าแฮกเกอร์ตี้ก็มีจุดอ่อนที่ท้องนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้ซุปเปอร์เล็กเล่นงานที่ท้องของแฮกเกอร์ตี้เป็นหลักเลยนะฮะ โอ้โห ถ้าแฮกเกอร์ตี้โดนท้องโดนที่ท้องบ่อยๆเนี่ยมันก็ไม่แน่นะครับ อาจจะมียุบมีช็อตให้เห็นได้เหมือนกันนะฮะ ถ้ามาเปรียบเทียบรูปร่างเนื้อตัวของทั้งคู่ล่าสุดเนี่ยแฟนมวยอาจจะมองว่าไอ้แฮกเกอร์ตี้เนี่ยอาจจะเนื้อตัวดูดีกว่าซุปเปอร์เล็กนะครับ แต่อย่าลืมว่าไอ้ขึ้นไปบนเวทีแล้วเนี่ยมันไม่ได้ใช้กล้ามนะครับ มันใช้ที่จังหวะฝีมือ มันใช้ที่ IQ สมองมวยแล้วก็อาวุธนะครับ แล้วก็ไอ้นักอดน้ำทนของทั้งคู่ว่าทั้งคู่เนี่ยใครจะมีมากกว่ากันนั่นเองนะครับ ไม่ได้วัดกันที่กล้ามนะครับ ถ้ามาดูตัวของซุปเปอร์เล็กผมว่าไม่แพ้แฮกเกอร์ตี้เลยนะฮะซุปเปอร์เล็กไฟต์นี้ทั้งหนาทั้งใหญ่ขึ้นชัดเจนนะครับ จาก 135 เป็น 145 ปอนด์เนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าแกร่งทั่วแผ่นนะฮะได้ปล่อย weight มาเต็มที่นะครับ มาชกในไฟต์นี้บอกเลยว่าซุปเปอร์เล็กเนี่ยไม่มีคำว่ายอมแพ้แน่นอนนะครับโอ้โหขึ้นไปบนเวที พร้อมจะสู้เต็มที่ พร้อมจะมาวัดกับแฮกเกอร์ตี้เลยนะฮะโอ้โห ทัศนะมุมมองส่วนตัวของผม ผมมองว่าคู่นี้มันอาจจะเป็นหนังเกมยาวเป็นหนังชีวิตนะครับ อาจจะสนุกพลิกไปพลิกมานะครับ ไม่มีใครยอมใครแน่นอนนะครับ มันอาจจะไม่ถึงขั้นน็อกกันเลยนะฮะอาจจะจบที่ชนะคะแนนนะครับคู่นี้ผมเลยมองไปที่ซุปเปอร์เล็กนะครับ ผมว่าซุปเปอร์เล็กเนี่ยดูดีกว่าเพราะว่าซุปเปอร์เล็กเป็นนักมวยที่มีอาวุธหลากหลาย แล้วก็น้ำอดน้ำทนดีกว่านะครับ โอ้โห แถม อาจจะหนักกว่าแฮกเกอร์ตี้ด้วยซ้ำนะฮะ โอ้โห แฟนมวยคิดอย่างไร คิดว่าคู่นี้จะจบอย่างไรใครน็อกใคร แฟนมวยเชียร์ใคร ก็อย่าลืมคอมเมนต์นะบอกกันหน่อยนะฮะ หากมีข้อมูลผิดพลาดประการใดผมขออภัยแฟนมวยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ ติดตามข่าวสารวงการ MuayThai รวดเร็วทันใจฉับไว อย่าลืมไปตามกันได้ที่แอดไลน์ PK24 @PK24 อย่าลืมไปติดตามกันได้เลยนะครับผม